พบกับรายการ PR3 Talk ได้ทาง thaitv3.com นะคะ
สวัสดีค่ะพี่อาโบเล็กค่ะ
สวัสดีครับ และผมPR นายเผือกนะจ๊ะ พบกับรายการ PR รูปแบบใหม่ สั้นชัดรู้เรื่อง
ที่จะเต็มสาระและเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดทุกวันจันทร์กับรายการ
PR3 Talk ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่อย่างคุณเกียบวัฒธิกรด้วยนะครับ ที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย มหิดลคณะอินเตอร์สาขาการตลาดนะครับ
ค่ะโบเล็กก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ Congratulations ค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศเสด็จมาทรงบันทึกพระสุรเสียงและแถบวิดีทัศน์ บทเพลง รวมพลังรักโลก เมื่อวันอังคารที่ 8 กันยายน 2558 ที่ผ่านมา พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศทรงพระกรุณาเสด็จมาบันทึกแถบวิดีทัศน์ ทรงนำขับร้องเพลง รวมพลังรักโลก ให้กับโครงการมหกรรมทีวีรักโลก 360 องศา 2015 Save the World Expo ณ ห้องบันทึกเสียงชั้น 23 บริษัท BC Telo Entertainment จำกัด โครงการมหกรรมทีวีรักโลก 360 องศา 2015 Save the World Expo เป็นโครงการที่สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับครอบครัวข่าว 3 และรายการทีวี 360 องศา รวมพลังเพื่อประกาศพลังสิ่งแวดล้อม เป็นวาระแห่งชาติครั้งที่ 3 ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Saving and Sharing เพื่อให้ประชาชนคนไทยเรียนรู้ถึงวิกฤตการณ์ด้านสิ่งแวดล้อม โดยจะมีการจัดกิจกรรมขึ้นวันที่ 18-20 กันยายน 2558 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ฮ107 เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาตึกมาลีนนท์แทบแตก เพราะว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับเขามารอกันตั้งแต่เช้า แต่ว่าเขามารอใครนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เจมส์จิรายุเปิดตัวจำหน่าย photobook Magic James Diary พร้อมแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับกันอย่างคึกคักณช่อง3อาคารมาลีนนท์โดยภายในหนังสือจะมีภาพเบื้องหลังและภาพบรรยากาศต่างๆ กว่าจะมาเป็น Magic James The Concert โดยรายได้ทั้งหมดจะมอบให้กับโครงการเมตตาธรรมค้ำจุนโลกวัดพระบาทน้ำพุค่ะ ช่อง3 Family ช่อง 13 ส่งผู้ประกาศข่าวและพิธีกร จัดกิจกรรมส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆ ภายใต้ชื่อสโมสรสร้างสุขค่ะ ช่อง 3 Family ช่อง 13 จัดกิจกรรมสโมสรสร้างสุข กิจกรรมที่จะพาแฟนคลับทางบ้านมาร่วมสนุกและส่งต่อความสุขไปยังโครงการดีๆ กับพิธีกรช่อง 3 Family และดารานักแสดงอีกมากมาย นำทีมเปิดรับสมาชิกโดย สายสวรรค์ขยันยิ่ง นุ่นนัชชานันท์และปัทวีบัววิรัตน์มาเชิญชวนทุกๆคนสร้างสุขไปด้วยกัน เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook TV3 Family นะคะ
วันนี้ช่อง 13 Family เปิดตัวแล้วนะคะ สโมสรที่จะเป็นสื่อกลางระหว่างทีมงานของเราผู้ประกาศพิธีกร แล้วก็กิจกรรมสนุกๆของช่อง 13 Family รวมถึงเป็นสื่อกลางกับช่อง 3 อื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง 28 หรือว่าช่อง 33 เป็นเพื่อนกันกับทุกๆ ครอบครัว
โอ้ถ้าเกิดว่าวันไหนเป็นวันเกิดของคุณอะไรอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครเซอร์ไพรส์เราช่วยเซอร์ไพรส์ให้ได้นะคะ แล้วแถมเซอร์ไพรส์กันเป็นครอบครัวใหญ่เลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นบัตรสมาชิกสโมสรสร้างสุขของช่อง 13 Family ค่ะ มีบัตรนี้ก็เท่ากับว่าเป็นเพื่อนกันแล้ว เป็นเพื่อนกันต้องตอบแทนกันด้วยความรักแล้วก็ความสุขด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆเดือนเราก็จะมีกิจกรรมพิเศษที่จะพบกัน
ถ้ามีบัตรใบนี้นะคะ ไปสวนสนุกจะไปกินข้าวไปเที่ยวไปชิมไปช็อปที่ไหนนี่ฟรีหรือส่วนลดนี่เยอะมาก แล้วไปได้ทางครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นมาเป็น member กับสโมสรสร้างสุขกับเรานะคะ รับรองคุณสุขแน่ๆ
ค่ะ เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะมีช่องทางเข้าไปที่เว็บของครอบครัวข่าว
ใช่ค่ะ www.ครอบครัวข่าว.com นะคะ หรือว่าสมัครเข้ามาที่ Line ID ของเราค่ะ TV3 Family ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็เข้ามาสมัครกันได้ทางออนไลน์ค่ะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรากันนะคะ
อาตู่นพพลนำทีมนักแสดงจากละครเรื่องดอกไม้ใต้เมฆมอบความสุขให้กับผู้ป่วยและญาติด้วยบทเพลงอันไพเราะณโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือค่ะ ตู่นพพลจากบริษัทเป่าจินจงนำทีมนักแสดงจากละครเรื่องดอกไม้ใต้เมฆอาทิเด่นคุณงามเนตร แยมมัธิรา พรีมพริมา พราวการันชิดา ทอมคอมเมเดียน และบุ๋มปนัดดา มาร่วมร้องเพลงเล่นดนตรี พร้อมวงดนตรีไทยประยุกต์ วงมโหระทึก มาส่งมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับผู้ป่วย แพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ พร้อมทั้งรับบริจาคเงินทำบุญเพื่อซื้อเครื่องมือ งานนี้เรียกได้ว่า รับทั้งความสุขสนุกสนานแถมอิ่มบุญกันอีกด้วย ซึ่งยอดเงินที่ได้รับบริจาครวมทั้งสิ้น 613,861 บาท ส่วนละครจะลงจอเมื่อไหร่ โบเล็กไม่พลาดที่จะมาบอกคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ The Love Machine วงล้อลุ้นรัก ออกอากาศไปแล้วสำหรับเทปแรก วันนี้โบเล็กก็มีบทสัมภาษณ์จากพิธีกรแบบ Exclusive มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยล่ะค่ะ
ก็ดีครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมชอบคอนเซปต์รายการนี้รายการนี้เป็นรายการที่ซื้อมาจากเมืองนอก แล้วมันดังมากที่อเมริกาที่อังกฤษแล้วก็ที่อีกหลายที่เลยในโลกนี้ครับแล้วในที่สุดเมืองไทยก็มีแล้ว สิ่งเดียวที่ไม่ชอบคือพิธีกรคู่ของผมครับ
เอ้าหนูเล็กกับกามาทำหมอไม่มีนะ
<laughs>
ถ้าเป็นรายการทีวีเราร่วมงานกันครั้งแรกค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นงานอีเวนต์หรืองานอื่นๆอะไรเงี้ยเราเคยเจอกันมาบ้างแล้ว แล้วก็กับพี่พีเคเนี่ยเราเป็นดีเจอยู่บริษัทเดียวกันก็จะสนิทกันเบื้องต้นอยู่แล้วค่ะ
ใช่ เบื้องต้นเลยเหรอฮะ
เบื้องลึกค่ะ
ผิวเผินแต่ปกติ คือต้นหอมเป็นผู้หญิงสนุก และเป็นคนที่กล้าทำกล้าพูดเวลาเห็นผู้ชายหล่อๆซิกแพคมา 8 คนอยู่ในวงล้อเนี่ย เธอเป็นคนที่ ไม่เก็บความรู้สึก คือบางทีเนี่ยกระโจนเข้าไปมากกว่าแขกรับเชิญของเราซะอีก แต่เข้าใจเพราะว่าต้นหอมก็โสดก็ตอนนี้ก็กำลังสวย
ใช่ก็ห่างมานาน
ห่างอะไรฮะ
ห่างเรื่องของความรักมานานพอเห็นผู้ชายแบบหุ่นดีก็คือทีมงานอะบอกเลยว่าใจโหดมากค่ะแต่ละคนนายแบบจากหลากหลายประเทศนานาชาติมากตอนนั้นก็คืออยากเป็นทูตวัฒนธรรมเลยอะค่ะ
อันดับแรกเลยพิธีกรรายการนี้เก่งมาก อันดับ 2 คือมันเป็นความลับที่คุณเจอได้จากวงล้อทั้ง 8 นะครับ แล้วคุณไม่มีทางรู้เลยว่าหน้าตาเขาเป็นไง คุณเห็นเพียงแค่รูปร่าง สเปคคนเราสมมติเดินมาไกลๆอย่างเงี้ย first impression อ่ะคุณเห็นไหมไกลเห็นแค่รูปร่างเฮ้ยขายาว โตๆหน่อยนึงอ่ะคนนี้อาจจะเข้าสเปคนะมาถึงขั้นหนึ่งแล้ว คุณเห็นงั้นก่อน แล้วพอที่เห็นได้เห็นตัวจริงปั๊บเนี่ยก็เริ่มคุย เริ่มดูที่เขาว่าใจตรงกันไหมและสุดท้ายจุดเด่นของรายการนี้ก็คือ ถ้าเกิดชอบกันจริงๆ ออกเดทเราจัดให้อย่างหรูแต่คุณไม่ได้ตังค์หรือว่าคุณจะเลือกเงินที่สะสมมา แต่ไม่ต้องออกเดทก็คือทิ้งความรักไปเพื่อเงิน ต้องดูให้ได้ 5 ทุ่ม 20 นาทีทางช่อง 3 Original และช่อง 3 HD ด้วยกับ The Love Machine วงล้อลุ้นรัก
พบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่วง Insight กับนายเผือกนะครับ วันนี้ผมเอาใจสาวๆกันเต็มที่ เพราะผมจะพาไปเผือกกันว่าของสะสมของเหล่าดาราหนุ่มๆเนี่ยจะเป็นอะไรกันบ้าง จะรอช้ากันทำไมล่ะครับ ไปชมกันเลย
ก็ของสะสมนะครับของไอก็จะเป็นน้ำหอมนะครับหลักๆ ชอบสะสมน้ำหอม
Oh yeah.
แบบว่าชอบที่ขวดดีไซน์แล้วก็กลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วเริ่มเก็บมาตั้งนานแล้วครับเริ่มจากซื้อใช้ก่อน แล้วก็แบบพอเห็นขวดนั้นขวดนี้แบบสวยอะไรเงี้ยเราก็ซื้ออีกซื้ออีกจนแบบตอนนี้รวมๆแล้วก็แบบ น่าจะประมาณ70 ขวดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเก็บมาแล้วก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างด้วยความที่แบบชอบกลิ่นหอมของน้ำหอม แล้วก็ชอบดีไซน์ของเขาก็เลยซื้อเก็บไว้ครับ
ของสะสมมีครับหลายอย่างเลยก็เอาสักอย่างหนึ่งแล้วกันก็น่าจะเป็นรองเท้าสตั๊ดแล้วกันนะฮะ
Oh yeah.
ก็ชอบเล่นฟุตบอลแล้วก็รองเท้าสวยดีซื้อมาจนเตะไม่ทันนะครับอาทิตย์หนึ่งได้เตะแค่ครั้งเดียวแต่มีรองเท้าเยอะก็เรียกว่าสะสมเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่เราชอบด้วยครับผม
ครับผมก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกรองเท้าครับผม
Oh yeah.
จริงๆเนี่ยมันมาจากตอนแรกเนี่ยคือเฟิร์สชอบเต้นอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วด้วยความที่นักเต้นกับรองเท้าเนี่ยมันต้องเป็นของคู่กัน ผมก็เลยตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบรองเท้าเท่าไหร่แต่ว่าเอ้ยเห็นเพื่อนใส่ปุ๊บเอ้ยรุ่นนี้มันสวย รุ่นนี้มันสวยเอ้ยนอกจากการใส่สบายเนี่ยต้องมีดีไซน์ที่แตกต่างกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่ากันว่านะครับของสะสมกับไลฟ์สไตล์เนี่ยมักจะสอดคล้องกันผมว่านะน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วคุณโบเล็กล่ะครับชอบสะสมอะไร
โบเล็กเนี่ยชอบสะสมลิปสติกค่ะ เห็นสีใหม่ๆออกมานี่แบบไม่ได้เลย แล้วในเผือกล่ะคะ ชอบสะสมอะไรคะ
อ๋อผมล่ะครับความรักจากสาวๆไงครับ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการที่จัดของรางวัลสุดพิเศษมาฝากแฟนๆอีกเช่นเคยกับช่วง PR จัดไป
พี่ จัดไป วันนี้นะครับใครรักเจมส์จิพลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะเรามี CD Magic Gem Hot ลายเซ็นมาแจกกันด้วย
เพียงแค่คุณ like and share ใส่แคปชั่นตอบคำถามว่า รายการ PRT Talk ออกอากาศทุกวันอะไร และทางช่องทางใดบ้าง เพียงเท่านี้คุณก็มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีได้รับ Magic Gem The Concert พร้อมลายเซ็นกันไปเลยค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ครับผมทุกวันพุธพฤหัสนะฮะอย่าลืมติดตามชมละครของพวกเราสองคนด้วยเรื่องอะไรครับน้องกิฟ
นางร้ายที่รักค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยนะคะ
สนุกยังไงฮะ
<laughs> สนุกค่ะ ตอนนี้คือเริ่มมีบูมากขึ้นด้วย เพราะว่ากำลังโดนปองร้ายด้วยค่ะ
ครับผม อ่ะฮะแล้วก็
แล้วก็มีผีมีทุกอย่างครบรสเลยด้วย
ใช่ แล้วก็เริ่มที่จะสืบไปเรื่อยแล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรที่แท้จริงนะฮะแล้วก็ยังไงฝากติดตามด้วยเพราะว่ามันครบรสสนุกมากๆครับผมนางร้ายที่รักครับผม